ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชื่อตอนว่าเจ้าเป็นบุรุษหรือสตรี อูเจียไม่สนใจและยังคงกล่าวคำเดิมด้วยท่าทีเอาแต่ใจมอลี่เจ้าต้องแก้แค้นให้กับข้าแก้แค้นให้ข้าภาพตรงหน้าทำให้จูเสวียนไม่สบอารมณ์ยิ่งขึ้นไปอีกคนที่มีนิสัยเป็นเด็กเช่นนี้น่ะหรอ จะมาเป็นสามีของนาง มอลี่พยักหน้าและกล่าว อืมนี่เจ้าจะลงมือจริงๆหรอทุกคนสงสัยและตื่นเต้นชื่อเสียงของมอลี่นั้นเป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานและไม่มีใครกล้าท้าประลองด้วยแต่ตอนนี้หลิงฮั่นมีกายหยาบอันไร้เทียมทานได้ปรากฏตัวขึ้นมาทุกคนต่างก็สงสัยว่าเขาจะต้านทานการโจมตีของมอลี่ได้หรือไม่ข้าจะลงมือสามกระบวนท่ามอลี่กล่าวกับหลิงฮั่นด้วยสีหน้าสงบนิ่งหลิงฮั่นยิ้มและกล่าวพวกเราไม่ได้มีความบาดหมางกันเหตุใดจะต้องต่อสู้กันด้วยใครหลายคนส่ายหัวหากมอลี่ลงมือใครจะสามารถต้านทานได้เมื่อไม่กี่ล้านปีก่อนมีข่าวลือว่าตราบใดที่มอลี่ลงมือไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ระดับใดก็ต้องพังพินาศสามหมัดสามารถกำราบจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ได้แทบจะทุกคนและสิบหมัดสามารถกำราบสุดยอดราชาในหมู่ราชาได้อย่างราบคาบ มอลี่ไม่แสดงสีหน้าใดๆและกล่าวอีกครั้งสามกระบวนท่าก็ได้ก็ได้ข้าจะเล่นกับเจ้าก็ได้หลิงฮั่นครุ่นคิดชั่วครู่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาจึงได้กล่าวไปมาเดิมพันกันหากข้ารับสามกระบวนท่าของเจ้าไม่ได้เจ้าจะสังหารหรือทำอะไรกับข้าก็ได้ แต่หากว่าข้ารับสามกระบวนท่าของเจ้าได้เจ้าจะต้องบอกว่าแท้จริงแล้วเจ้าเป็นบุรุษหรือสตรีทันทีที่ได้ยินข้อเสนอการเดิมพันของหลิงฮั่นทุกคนก็สูดลมหายใจลึกด้วยความตกตะลึงเจ้าไม่รู้หรือไงว่ามอลี่เป็นจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์อันดับหนึ่งหากอีกฝ่ายต้องการเปิดเผยว่าตนเองเป็นเพศใดเจ้าจำเป็นต้องถามเองหรือไงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอีกฝ่ายไม่ต้องการเปิดเผยให้ใครรู้การที่เจ้าไปถามตรงประเด็นแบบนั้นไม่ใช่ว่าเป็นการรนหาที่ตายหรอกหรอมอลี่ยังคงเอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์และเหินขึ้นฟ้ามาสู้กันได้แล้ว ไม่ต้องกังวลนะน้องชายถ้าเจ้าตายพี่ชายคนนี้จะเก็บศพให้เจ้าเองโกลีเดินเข้ามากายหยาบและความเร็วในการฟื้นฟูบาดแผลของเขานั้นน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากไสหัวไปหลิงฮันแทบจะไล่เตะอีกฝ่ายร่างของเขาค่อยๆห่อเหินขึ้นไปใกล้กับมอลี่บนท้องฟ้า กระบวนท่าแรกมอลี่ผลักฝ่ามือขวาเข้าใส่หลิงฮันแววตาของหลิงฮันส่องประกายสู้รบอีกฝ่ายเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเสียยิ่งกว่าพวกเหรินเฟยหวินและเป็นไปได้สูงมากว่าอีกฝ่ายจะเป็นราชาระดับสามราชาระดับนั้นหาตัวจับได้ยากมากเขากระตุ้นใช้งานรูปแบบอาคมเก้าประสานพินาศทั้งสิบเอ็ด คลื่นทั่วทั้งร่างของเขาปลดปล่อยคลื่นพลังอันรุนแรงอันไร้ที่สิ้นสุดออกมาหลิงฮั่นลงมือตอบโต้ เขายังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดออกไปด้วยจู่โจมเพียงแค่พลังสามส่วนเท่านั้น เพียงแต่ว่าแค่สามส่วนนี้ก็น่าสะพรึงกลัวมากแล้ว เขาปล่อยหมัดออกไป พลังทำลายอันไร้ก้นบึ้งถูกปลดปล่อยออกมาราวกับจะสามารถบดขยี้ได้ทุกสรรพสิ่ง ทุกคนที่เห็นเช่นนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้หลิงฮั่นแสดงให้พวกเขาเห็นเพียงแค่กายหยาบที่ไร้เทียมทาน พลังต่อสู้ของเขาไม่นับว่าแข็งแกร่งอะไร ตอนนี้พลังต่อสู้ของหลิงฮั่นกลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาราวกับว่าเป็นคนละคน มีเพียงแค่เป่ยไคคนเดียวที่เหมือนจะรู้อยู่แล้ว ในตอนที่เขาถูกหลิงฮั่นโจมตีครั้งสุดท้าย เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัว ที่ทำให้โลหิตในร่างของเขาหยุดไหลมาจากการโจมตีของหลิงฮั่น แม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกหวาดกลัว ใบหน้าของมอลลี่ยังคงนิ่งเฉยดังเดิม ที่เปลี่ยนไปก็มีเพียงแค่มุมปากที่กระตุกเล็กน้อย ผมสีเงินของอีกฝ่ายสยายออก วิถีดาราจักรและอัดแน่นไปด้วยดวงดาวนับไม่ถ้วน ปรากฏออกมาด้านหลัง เหลือเชื่อ ใครบางคนอุทานออกมาแทบจะเป็นลม จำนวนของดวงดาวในวิถีดาราจักรมีมากกว่าหนึ่งล้านดวง ว่าไงนะ ทุกคนตกตะลึงจนพูดไม่ออก ดวงดาราหนึ่งล้านดวงหมายถึงระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุด ที่พร้อมจะทะลวงผ่านระดับสร้างสรรพสิ่ง แต่การจะก้าวสู่ระดับสร้างสรรพสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย จึงมีจอมยุทธที่มีพรสวรรค์ราวกับสัตว์ประหลาดบางคน สามารถควบแน่นดวงดาราในระดับสายน้ำนิรันดร์ได้เกินกว่าหนึ่งล้านดวง การกระทำเช่นนี้จะทำให้พลังต่อสู้ของพวกเขาเพิ่มขึ้น แต่อำนาจแห่งกฎเกณฑ์จะยังคงแข็งแกร่งเท่าเดิม เนื่องจากยังไม่บรรลุระดับสร้างสรรพสิ่ง ที่น่าตกตะลึงก็คือมอลลี่ถึงขนาดต้องเปิดเผยวิถีดาราจักรออกมาให้เห็น นั่นหมายความว่าอีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจากหลิงฮั่นขนาดไหน จนถึงต้องทำแบบนี้ ตูม การโจมตีของทั้งสองเข้าประทะกัน ร่างของพวกเขาลอยกระเด็นออกไปไกล และถอยหลังไปพร้อมกัน ใบหน้าของมอลลี่ซีดขาวเล็กน้อย ในขณะที่หลิงฮั่นนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แค่การประทะในระดับนี้ จะทำให้กายหยาบของเขาสั่นไหวได้อย่างไร หลิงฮั่นไม่รีรอและลงมือโจมตีต่อทันที ครั้งนี้เขาเพิ่มพลังต่อสู้ของรูปแบบอาคมเก้าผสานพินาศเป็นเจ็ดส่วน มอลลี่กัดฟันและโจมตีประทะ ตูม ร่างของทั้งสองลอยกระเด็นอีกครั้ง มอลลี่ทรงพลังเป็นอย่างมาก อีกฝ่ายสามารถโจมตีตอบโต้ได้ โดยไม่เสียเปรียบเลยแม้แต่นิดเดียว มีเพียงใบหน้าเท่านั้นที่ซีดขาวมากกว่าเดิมนิดหน่อย หลิงฮั่นลงมืออีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้ปกปิดอีกต่อไป และใช้พลังทั้งหมดของ สิบเอ็ด รูปแบบอาคมเก้าผสานพินาศ ตูม การโจมตีของทั้งสองรุนแรงจนท้องฟ้าแทบจะพังทลายลงมา เสียงประทะกัน ส่งผลให้เกิดเสียงดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณ มอลลี่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง เพราะอีกฝ่ายสามารถต้านทานการโจมตีเต็มพลังของรูปแบบอาคมเก้าผสานพินาศทั้ง สิบเอ็ด ได้ แต่เมื่อคิดอีกทีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อีกฝ่ายควบแน่นดวงดาราเกินกว่าหนึ่งล้านดวง ตามทฤษฎีพลังบ่มเพาะของอีกฝ่าย ก็คือระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสมบูรณ์ หรือกึ่งเจ้าอสูร พลังของมอลลี่เปรียบเสมือนเจ้าอสูรที่ไร้อำนาจแห่งกฎเกณฑ์ ทุกคนที่รู้จักมอลลี่ในนามของจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์อันดับหนึ่ง การที่หลิงฮั่นต่อสู้ได้ทัดเทียม หรือแม้กระทั่งเป็นฝ่ายบุกโจโจมมอลลี่ ก็เป็นเรื่องที่พวกเขาไม่อาจจะยอมรับได้ ตามจริงแล้วหลิงฮั่นต้องเป็นฝ่ายรับสามกระบวนท่า แต่กลับกลายเป็นว่าหลิงฮั่นเป็นคนโจมตีสามกระบวนท่าก่อนเสียเอง หลิงฮั่นลืมไปแล้วว่าจะตัดสินกันด้วยสามกระบวนท่า เขาลงมือโจมตีต่อโดยไม่สนอะไรทั้งนั้น ตูม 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 ทั้งสองเข้าประทะกันอย่างรุนแรง จนดวงตะวันและจันทราหม่นหมอง ราชาเช่นพวกเขาสองคน ไม่มีฝ่ายใดยอมแพ้ให้กัน เพียงแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านพ้นมาถึงอีกวัน พวกเขาก็ต้องหยุดมืออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากห้วงอากาศเหนือท้องฟ้าขึ้นไป มีพลังผันผวนอันน่าสะพรึงกลัว การปะทะกันของเจ้าอสูรได้เริ่มขึ้นแล้ว หลิงฮั่นจ้องมองไปยังห้วงอากาศ เจ้าอสูรทรงพลังยิ่งนัก ขนาดพวกเขาปะทะกันที่ดวงดาวที่ห่างไกลออกไปหลายล้านดวง ก็ยังสามารถมองเห็นการต่อสู้ของพวกเขาได้อย่างชัดเจน เจ้าชนะการเดิมพัน มอลลี่กล่าวอย่างไร้อารมณ์ก่อนจะบอกคำพูดบางอย่างกับหลิงฮั่นผ่านสัมผัสสวรรค์ ใบหน้าของหลิงฮั่นแสดงออกถึงความรู้สึกประหลาดใจ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชื่อตอนว่า โกลี่ให้ความสำคัญ มอลลี่หน้าตายผู้นี้แท้จริงแล้วเป็นสตรี นางดูไม่มีเสน่ห์ของความเป็นสตรีเลยแม้แต่น้อย เพียงแต่ในขณะเดียวกัน นางก็ดูไม่มีความเป็นบุรุษด้วยเช่นกัน หากนางกล่าวว่าเป็นบุรุษหลิงฮั่นก็คงคิดว่าพลังธาตุหยางของนางมีน้อยเกินไป ทำให้ดูไม่เป็นบุรุษ ไม่จริง อูเจียกระทืบเท้าชี้นิ้วใส่หลิงฮั่น เจ้าแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ก่อนหน้านี้เจ้าเพิ่งบรรลุระดับร่างสวรรค์แท้ๆ ผ่านไปแค่ร้อยปี เหตุใดเจ้าถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ หลิงฮั่นประหลาดใจ เจ้าเคยพบข้าเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่อยากจะจำได้ อูเจียแค้นเสียงปฏิเสธก่อนจะเอ่ยถึงสถานการณ์ในตอนนั้น หลิงฮั่นครุ่นคิด อูเจียคงพบเขาที่ดาวหยุนติง เนื่องจากที่ดาวเหอหนิงนั้นไม่มีสนามรบสองดินแดน เพียงแต่สนามรบสองดินแดนก็มีสิ่งมีชีวิตใต้พิภพเป็นจำนวนมาก เขาจดจำคนที่เขาเคยพบเจอได้ไม่ลืม แต่ถึงอย่างนั้นก็นึกไม่ออกว่าเคยพบอูเจียตอนไหน ช่างมันก็แล้วกัน เขาสังหารไปแล้วแม้กระทั่งตัวตนระดับเซียน ทำไมจะต้องไปใส่ใจเรื่องที่ไปล่วงเกินบุตรของเจ้าอสูรด้วย เมื่อคิดได้แบบนั้นหลิงฮั่นก็ปล่อยวาง และไม่คิดอีกต่อไปว่าเคยพบเจออูเจียตอนไหน ยิ่งกว่านั้นถึงแม้ว่าอูเจียจะมีปัญหากับเขา แต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอีกฝ่ายก็ไม่ได้เกลียดเขาถึงขนาดอยากสังหารให้ตาย ไม่เช่นนั้นอีกฝ่ายคงเปิดเผยความจริงที่ว่าเขาเป็นจอมยุทธจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ออกมาแล้ว เจ้าอสูรทั้งสองประทะกันอย่างดุเดือด นี่คือการประทะกันของสองตัวตนที่ทรงพลังที่สุด คลื่นพลังทำลายล้างจากทั้งสอง ส่งผลให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นหม่นหมอง ถึงแม้มอลลี่จะมีพลังของระดับสร้างสรรพสิ่ง แต่ก็ไม่สามารถเทียบได้เลยกับพลังของเจ้าอสูรที่แท้จริง การปะทะกันก็ไม่ได้กินเวลานานสักเท่าไหร่ ผ่านไปเพียงสิบวัน เจ้าอสูรทั้งสองก็ล่าถอยไป การประทะกันในครั้งนี้ทั้งสองเสมอกัน เพียงแต่ว่าเจ้าอสูรปาเจียนนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้การเดิมพัน เพราะเขาบอกเอาไว้เองว่าการประทะครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายชนะ จูเซียนรีบกลับไปหาบิดาของนางทันที เหตุใดจึงใช้ข้าเป็นสิ่งเดิมพันกัน หากอยากแต่งงานทำไมท่านไม่แต่งเองเสียล่ะ หลิงฮั่นกำลังจะออกไปจากที่นี่ ครั้งนี้เขาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้มากมาย จึงตั้งใจจะเก็บตัวสักระยะ อย่างแรกเขาต้องการยกระดับดาบอสูรนิรันดร์ให้กลายเป็นอุปกรณ์เซียน อย่างที่สอง เขาต้องการฝึกฝนอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของดินแดนใต้พิภพให้เทียบเท่ากับระดับพลังบ่มเพาะในปัจจุบัน หากอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ทั้งสองเท่ากัน และผสานเป็นหนึ่งเดียว พลังต่อสู้ของเขาจะเพิ่มขึ้นอีกระดับ ถึงแม้รูปแบบอาคมจะช่วยให้เขามีพลังต่อสู้เกินกว่าระดับพลังบ่มเพาะไปแล้ว แต่หลิงฮั่นก็ยังไม่พอใจ เขาต้องการจะแข็งแกร่งด้วยตัวเองที่ไม่ได้มาจากรูปแบบอาคม ฮึมเจ้าห้ามไปไหน อูเจียเอ่ยห้าม ทั้งๆตอนที่คู่หมั้นของตนเองจากไป เขาก็ไม่ได้เอ่ยห้ามเลยแม้แต่คำเดียว ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจในตัวหลิงฮั่นยิ่งกว่า มีธุระอันใด หลิงฮั่นเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ข้าจะแก้แค้นเจ้า อูเจียจ้องมองด้วยแววตาเกรี้ยวกราด นี่ข้าไปทำอะไรให้เจ้ากันแน่ หลิงฮั่นกลายเป็นไร้คำพูด หรือเขาจะเคยรังแกเด็กหนุ่มคนนี้จริงๆ เจ้าต้องมากับข้า รอให้พลังของข้าไล่ตามเจ้าทันก่อน แล้วข้าก็จะแก้แค้นเจ้าด้วยตัวเอง อูเจียกล่าวเอาแต่ใจเป็นอย่างยิ่ง หลิงฮั่นหัวเราะ แล้วตบหัวอีกฝ่ายเบาๆ เด็กน้อย อยู่กับความเป็นจริงบ้าง อย่าได้เอาแต่คิดเรื่องที่ไม่มีทางเป็นไปได้ อูเจียคำรามอย่างเกรี้ยวกราด นี่เจ้าดูถูกข้าขนาดไหนกัน เขากวัดแกว่งหมัดเข้าหาหลิงฮั่น แต่หลิงฮั่นก็กดหัวเขาเอาไว้ ทำให้แขนเอื้อมไปไม่ถึงตัวหลิงฮั่น มอลลี่ เจ้าคิดว่าในอนาคตข้าจะทุบตีเขาได้ไหม อูเจียหันกลับไปถามมอลลี่ มอลลี่ตอบกลับโดยไม่ต้องคิด เป็นไปไม่ได้ อูเจียชะงักแข็งค้างและอยากจะร้องไห้ นี่เจ้าอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ ข้าแค่พูดความจริง มอลลี่เอ่ยย้ำ อูเจียแน่นิ่งไปสักพักก่อนจะกล่าว ข้าไม่เชื่อ ข้าจะต้องโค่นหมอนี่ให้ได้ หลิงฮั่นเจ้ากล้ามากับข้าหรือไม่ เขากล่าวยั่วยุเพื่อรั้งหลิงฮั่นเอาไว้ หลิงฮั่นครุ่นคิดและกล่าว ไม่มีปัญหา อย่างแรกเลยคือ เขาไม่มีเป้าหมายว่าจะไปที่ใด ในดินแดนใต้พิภพแห่งนี้ อย่างที่สองคือมอลลี่ เป็นคู่ต่อสู้ที่ดี เขาสามารถใช้นางเป็นหินลับคมให้แก่ตัวเองได้ งั้นก็ไปกัน อูเจียเผยสีหน้าตื่นเต้น น้องชาย ในอนาคต พวกเราจะได้พบกันอีกแน่ โกลีกล่าวด้วยรอยยิ้มที่แปลกประหลาดก่อนจะโบกมือจากไป โกลีมาถึงบริเวณหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่ และได้นำอะไรบางอย่างที่รูปร่างเหมือนกับเปลือกหอยที่ทำด้วยหยกออกมา เขาปล่อยปราณก่อเกิดเข้าไปในเปลือกหอย รูปแบบอาคมบนเปลือกหอยก็ส่องประกาย อืม เสียงหนึ่งดังออกมาจากเปลือกหอยคารวะผู้อาวุโสเก้าโกลีกล่าวด้วยน้ำเสียงเคารพ ศิษย์พบเมล็ดพันธุ์ชั้นยอดคนหนึ่ง ยอดเยี่ยมขนาดไหน อีกฝ่ายเอ่ยถาม หากศิษย์ดูไม่ผิด คนผู้นั้นสามารถประสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ทั้งสองดินแดนให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ น้ำเสียงของโกลีกล่าวจริงจังเป็นอย่างมาก ว่าไงนะ อีกฝ่ายตกตะลึง เป็นเจ้าอสูรคนใด ขอตอบผู้อาวุโสเก้าอีกฝ่ายไม่ใช่เจ้าอสูรแต่เป็นเพียงจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์โกลีกล่าว อีกฝ่ายไร้การตอบสนองไปชั่วครู่ก่อนจะกล่าวต่อ เจ้าแน่ใจนะว่าคนคนนั้นสามารถประสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ได้จริงๆ ข้ามั่นใจมากกว่าเก้าส่วน โกลีกล่าวรับประกัน ถ้าเช่นนั้นข้าจะเป็นคนไปพบเขาด้วยตนเอง เมล็ดพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้น สามารถกลายเป็นความหวังให้กับกลุ่มพันธมิตรของพวกเราได้ เสียงของอีกฝ่ายเว้นระยะชั่วครู่ เจ้าติดตามคนผู้นั้นเอาไว้ให้ดี อย่าให้คลาดสายตา ขอรับ อูเจียยังไม่รีบกลับ เขาเพิ่งมาดาวฮันอินเป็นครั้งแรก จึงขอใช้เวลาเดินเตร็ดเตร่อยู่ที่นี่ก่อน ซึ่งหลิงฮันก็ไม่ได้คัดค้าน พวกเขานัดพบกันในอีกสิบวัน เพื่อจะไปยังดาวไห่คง ซึ่งเป็นสถานที่อาศัยของเจ้าอสูรขวงหลวน ในระหว่างนี้หลิงฮันจึงมีโอกาสเข้าไปในหอคอยทมิฬเพื่อยกระดับดาบอสูรนิรันดร์ หลังจากดูดกลืนแร่โลหะศักดิ์สิทธิ์ระดับสิบสามไปจำนวนหนึ่ง ดาบก็พัฒนาเป็นอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับสิบสี่ได้สำเร็จ โดยหลิงฮันไม่หยุดเพียงเท่านี้ และนำแร่โลหะระดับสูงขึ้น ออกมายกระดับให้กับดาบอสูรนิรันดร์ให้กลายเป็นอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับสิบห้าและสิบหก หลังจากดูดกลืนแร่โลหะศักดิ์สิทธิ์ระดับสิบหกมากพอ บนดาบอสูรนิรันดร์ก็มีตราประทับศักดิ์สิทธิ์ลึกล้ำปรากฏขึ้นมา ซึ่งหลิงฮันก็ไม่ได้เป็นคนสลักตรานี้ประทับลงไปอย่างแน่นอน มันคือตราประทับเซียน หลิงฮันจ้องมองตราประทับบนดาบอสูรนิรันดร์ที่ค่อยๆปรากฏขึ้นมาเพื่อศึกษาไปในตัว เพียงแต่ว่าไม่ว่าจะมองอย่างไรเขาก็ไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อย ระดับพลังของเขายังไม่เพียงพอที่จะเข้าใจหลักการของเซียน หลิงฮั่นเลิกจ้องและหันมาฝึกฝนอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของดินแดนใต้พิภพ เขาไปยังต้นวัฏฏะสงสารบังเอิญว่าจักรพรรดินีและสตรีศักดิ์สิทธิ์เพิ่งจะฝึกฝนเสร็จพอดี เขาจึงเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เขาพบเจอให้กับพวกนางฟัง สตรีศักดิ์สิทธิ์รู้สึกสนใจมอลลี่เป็นอย่างมาก นางอยากจะรู้ว่าจะจำแนกอีกฝ่ายว่าเป็นสตรีหรือบุรุษได้ยากเพียงใด หลิงฮันเล่าให้พวกนางฟังด้วยว่าอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของสองดินแดนสามารถประสานรวมกันได้ เกรงว่าหากต้องการเข้าสู่ดินแดนแห่งเซียนขั้นตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็น ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชื่อตอนว่าที่แท้ก็เป็นเจ้า จักรพรรดินีเมื่อรู้ว่าสามารถประสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ได้ ก็แยกร่างทั้งเก้าออกมา และนั่งลงภายใต้ต้นวัฏฏะสงสาร แต่ต้นวัฏฏะสงสารนั้นสามารถใช้งานได้เพียงสิบคน เพราะฉะนั้นสตรีศักดิ์สิทธิ์จึงไม่สามารถฝึกฝนได้ นางจึงออกจากหอคอยทมิฬไปใช้เวลากับหลิงฮัน เพราะอย่างไร นางก็ฝึกฝนอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของดินแดนใต้พิภพสำเร็จแล้ว แถมรูปลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตใต้พิภพทั่วไป ก็ไม่ได้แตกต่างจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ในวันที่แปดภายในหอคอยทมิฬ ดาบอสูรนิรันดร์ได้ปลดปล่อยคลื่นพลังรุนแรงออกมา ในที่สุดมันก็บรรลุเป็นอุปกรณ์เซียน หลิงฮั่นหยิบดาบขึ้นมาดู ตัวดาบที่ประณีตและปลดปล่อยแสงสลัวสลัวออกมาพร้อมกับออร่าส่งอำนาจ เขาลองสะบัดดาบเบาๆ คลื่นตราประทับบนตัวดาบระเบิดพลังออกมา ในขณะเดียวกัน ปราณก่อเกิดในร่างของหลิงฮั่นก็ถูกดูดเข้าไปในดาบอย่างบ้าคลั่ง ด้วยอัตราการเผาผลาญพลังเช่นนี้ข้าคงกระตุ้นใช้งานการโจมตีได้เพียงสองหรือสามครั้งเท่านั้น หลิงฮั่นคาดเดา ดาบอสูรนิรันดร์คืออาวุธที่เขาขัดเกลาขึ้นมาด้วยตนเอง หากเป็นคนอื่นแล้วก็ ต่อให้เผาผลาญปราณก่อเกิดจนหมดตัว ก็ไม่มีทางเลยที่จะกระตุ้นใช้งานอุปกรณ์เซียนได้ ในขณะที่พลังบ่มเพาะอยู่เพียงแค่ระดับสายน้ำนิรันดร์ เนื่องจากปราณก่อเกิดมีจำกัด คงต้องคิดให้ดีก่อนที่จะใช้ หลิงฮั่นพึมพำ หลังจากโจมตีแล้วก็รีบหลบเข้ามาซ่อนตัวในหอคอยทมิฬ หรือไม่ก็โจมตีทันทีหลังจากออกจากหอคอยทมิฬ เวลาผ่านไปอีกสองวัน ถึงเวลาที่นัดพบกับอูเจียไว้แล้ว หลิงฮั่นมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบพร้อมกับสตรีศักดิ์สิทธิ์ เจ้ามาสาย เมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้ยินเสียงไม่สบอารมณ์ของอูเจีย เขาก้าวเดินเข้ามาเพื่อจะทับถมหลิงฮั่น แต่พอเห็นสตรีศักดิ์สิทธิ์เขาก็ลืมตัว และพุ่งเข้าหานางทันที อะไร นี่เจ้าเป็นเด็กสามขวบหรือไง หลิงฮั่นดึงร่างของอูเจียเอาไว้ สีหน้าของเด็กหนุ่มในตอนนี้แสดงออกถึงความลุ่มหลง สตรีศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าเหยียดหยามไปยังอูเจีย พี่สาว นี่ข้าเอง อูเจียรีบตะโกนออกมาด้วยใบหน้าโศกเศร้า เจ้าเป็นใคร สตรีศักดิ์สิทธิ์มองไปยังหลิงฮั่น หลิงฮั่นก็ยักไหล่ตอบ ดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะรู้จักพวกเขาเมื่อก่อน อีกฝ่ายเกลียดหลิงฮั่นแต่กลับชื่นชอบสตรีศักดิ์สิทธิ์ พวกเราเคยพบกันที่สนามรบสองดินแดน อูเจียกล่าว ทั้งหลิงฮั่นและสตรีศักดิ์สิทธิ์ส่ายหัว ว่าเขาไม่เห็นจะจำได้เลยแม้แต่น้อย ใบหน้าของอูเจียกลายเป็นสีแดงก่อนจะกล่าว ข้าคือสัตว์อสูรน้อยในตอนนั้น ว่าไงนะ หลิงฮั่นนึกออกทันที ในตอนนั้นเขาได้เก็บลูกสัตว์อสูรตนหนึ่งได้ จู่ๆก็เกิดการบุกรุกจากดินแดนใต้พิภพ จนกระทั่งเขานำลูกสัตว์อสูรไปคืน กองทัพของดินแดนใต้พิภพจึงยอมล่าถอย ในตอนนั้นเขาเดาเอาเองว่าสถานะของสัตว์อสูรน้อยก็คงจะไม่ธรรมดา ที่แท้มันก็เป็นบุตรของเจ้าอสูรนี่เอง เดี๋ยวก่อน ถ้าเช่นนั้นแล้ว เจ้าอสูรขวางหลวนก็ต้องเป็นมารดาของอูเจียที่มีสายเลือดของสัตว์อสูร เพราะฉะนั้นเขาถึงมีรูปร่างเป็นสัตว์อสูรในตอนเด็ก และสามารถแปลงกายได้เมื่อบรรลุเป็นระดับพลังของพระเจ้า หลิงฮั่นหัวเราะและกล่าว ที่แท้ก็เป็นเจ้า ว่าไง เจ้าพบคนที่ช่วยเหลือเจ้าไว้แล้ว ยังไม่กล่าวขอบคุณอีกอย่างนั้นหรอ ข้าไม่ได้ถูกเจ้าช่วยเอาไว้ อูเจียเค้นเสียงก่อนจะเปลี่ยนท่าทีเป็นอ่อนโยน พี่สาว นี่คือหยดวิญญาณบรรพกาล นี่คือผลราชาเบิกอรุณ นี่คือน้ำนมชำระล้างจิต ข้ามอบให้ท่าน สตรีศักดิ์สิทธิ์ยิ้มและส่ายหัว ก่อนหน้านี้อีกฝ่ายเป็นสัตว์อสูรตัวน้อยที่น่ารัก แต่ตอนนี้ได้กลายเป็นชายหนุ่มไปแล้ว นางจึงไม่รู้สึกสนใจอีกต่อไป ของดีแท้ๆทำไมไม่รับไปล่ะ หลิงฮั่นเอื้อมมือออกไปและกล่าว ออกมาให้ข้านี่ แบะท่าทีของอูเจียที่มีต่อหลิงฮั่นนั้นแตกต่างกับสตรีศักดิ์สิทธิ์โดยสิ้นเชิง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ ข้าไม่ได้ให้เจ้า อย่าได้เข้ามาใกล้ ออกเดินทางกันได้แล้ว อย่าให้ท่านอาจารย์ต้องรอ มอลลี่เอ่ยแทรก น้ำเสียงของนางยังคงไร้อารมณ์ไม่เปลี่ยน อูเจียไม่กล้าขัดขืนมอลลี่ ท่าทางของเขาสงบเสงี่ยมทันที เมื่อถูกนางตำหนิ พวกเขาออกเดินทางไปยังยอดเขาแห่งหนึ่ง ที่เจ้าอสูรขวางหลวนยืนรออยู่ เมื่อไปถึง เจ้าอสูรขวางหลวนก็กวาดสายตามองหลิงฮั่นกับสตรีศักดิ์สิทธิ์ เขาจ้องมองไปที่หลิงฮั่นด้วยแววตาตกตะลึงเล็กน้อย เขาสมควรจะมองเห็นรูปแบบอาคมทั้งสิบสามที่หลิงฮั่นสลักเอาไว้บนร่างกาย แต่เจ้าอสูรขวางหลวนก็ตกตะลึงไม่มาก เพราะอย่างไรในฐานะที่เป็นเจ้าอสูรจอมยุทธที่ระดับพลังต่ำกว่าสร้างสรรพสิ่งล้วนแต่อ่อนแอไม่ต่างจากมดปลวก แน่นอนว่าหากเขาได้พูดคุยกับหูเฟิงอีกครั้ง เขาจะไม่มีวันดูถูกหลิงฮั่นอีกต่อไป รุ่นเยาว์ความดีความชอบที่เจ้าช่วยบุตรของข้าเอาไว้เมื่อร้อยปีก่อน ข้ายังไม่ได้ตอบแทนเลย เจ้าอสูรขวางหลวนยิ้ม เจ้าต้องการอะไร ผลึกก่อเกิด ผลสมุนไพร เม็ดยา วัสดุเซียน ขอแค่เจ้าเปิดปากบอกมา ข้าก็จะเติมเต็มความปรารถนาให้เจ้า หลิงฮั่นยิ้มและกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่หยิ่งยโสหรือถ่อมตัว ผู้อาวุโส สิ่งที่รุ่นเยาว์ทำไปตอนนั้นเพียงเพราะไม่ต้องการเห็นการปะทะกัน ระหว่างจอมยุทธสองดินแดน ข้าไม่ได้หวังผลประโยชน์อันใด โปรดผู้อาวุโสไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ เจ้าอสูรขวางหลวงชะงักก่อนจะหัวเราะ ไม่เลว ช่างเป็นรุ่นเยาว์ที่หยิ่งทะนงนัก อูเจียเค้นเสียงฮึดฮัดอย่างเบาๆเพื่อไม่ให้ใครได้ยิน สิ่งที่หลิงฮั่นต้องการในตอนนี้คือสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ลึกล้ำ จำนวนที่เขาต้องการนั้นไม่ใช่ต้นเดียว แต่มหาศาล ตัวตนระดับเจ้าอสูรนั้นแค่มีติดตัวหนึ่งหรือสองต้นก็ยอดเยี่ยมมากแล้ว จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะหาจำนวนมากมาให้เขา เพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะขออะไรบางอย่าง เขาจึงเลือกสร้างความประทับใจให้กับเจ้าอสูรขวางหลวนดีกว่า บางทีในอนาคตเขาอาจจะต้องพึ่งพาอีกฝ่าย เจ้าอสูรขวางหลวนสะบัดมือไปยังร่างของทั้งสี่คน แสงเต๋าสีทองโอบล้อมบริเวณเท้าของพวกเขา และพาเหาะเหินสู่ห้วงอวกาศ และผ่านดวงดาวนับไม่ถ้วน แต่ต่อให้เป็นความเร็วของเจ้าอสูร พวกเขาก็ยังต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งวัน กว่าจะมาถึงดาวไห่คง ดวงดาวแห่งนี้อยู่ในเขตดวงดาวเมฆาเยือกแข็ง ที่ห่างจากเขตดวงดาวอรุณศาสตร์สองสองเขตดวงดาว ไม่เช่นนั้นแล้วระดับเจ้าอสูรคงไม่ต้องใช้เวลาเดินทางที่นานเช่นนี้ ปราสาทอสูรแห่งความยุ่งเหยิง หลิงฮั่นมองไปยังสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เบื้องหน้า มันคือปราสาทที่มีขนาดใหญ่ราวกับเมือง อาจารย์ จอมยุทธหลายคนสังเกตเห็นคลื่นแสงเต่าสีทอง จึงได้ออกมารอต้อนรับ เป็นเจ้าทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีคนหนึ่งคำรามเข้าใส่หูหลิงฮั่น หลิงฮั่นหันหน้าไปมองก่อนจะถอนหายใจ โลกช่างแคบอะไรอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะได้พบชื่อหวงจี้อีกครั้ง